นี่ครับ อีจู้ 29 อันนะครับ อันอยู่หั่นน่ะ 10 อยู่นี่ 19 29 อัน ผลงานบ่เป็นน่าพอใจครับ ฟ้าวหลาย ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ตัว โหลหนึ่งครับ ได้โหลหนึ่ง ก็พอได้อยู่ นางฟ้า ได้มาสามดอกครับ สามดอก เฮี้ยงๆ กันอยู่นี่ละ เอา ผลงานบ่เป็นตาน่าพอใจปานใดครับ บ่สมบุกป่าบุกดงนะครับ ฮกคักนะครับ วันนี้ได้เวลาถอนสมอแล้วครับ นี่ที่นอนเฮา นอนอยู่กระต๊อบนี่ล่ะเมื่อคืนนี่ มาสองหน่อครับ เอาเลขามาลำบากนำ บ่ได้ลำบากหรอก นอนเบิดมื้อเบิดคืน แนมหน้าพร้อม <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิหาบรรยากาศมาให้เบิ่งใหม่ครับ มาให้ชมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ กดไลค์ คอมเมนต์ให้นำแหน่ก็ดี ขอบคุณครับ